สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ TOOK YOUR Time Channel ตามที่หลายๆคนเรียกร้องนะคะ วันนี้ TOOK YOUR Time จะมาพูดถึงศิลปินหญิงสากลที่ไม่มีใครไม่รู้จัก เพราะเธอเนี่ยโด่งดังและเป็นที่รู้จักในวงกว้างเป็นอย่างมากกับ Rihanna หรือที่แฟนคลับไทยนะคะ ชอบเรียกเธอว่าแม่ค้าหรือว่าริรินั่นเองค่ะ โดยเธอนะคะจะมีกลุ่มแฟนคลับที่เรียกว่า Navy กับ 17 เรื่องราวที่คุณอาจจะยังไม่เคยรู้เกี่ยวกับ Rihanna มาก่อน จะมีเรื่องราวที่น่าสนใจอะไรกันบ้างไปรับชมพร้อมกันเลยค่ะ แต่ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ TOOK YOUR Time และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมพร้อมกันเลยดีกว่า So I won't waste your time, let's get into it. เรื่องที่ 1 ชื่อจริง เพื่อนๆอาจจะคุ้นกับชื่อ Rihanna กันอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าชื่อเต็มๆของเธอนั้นก็คือ Robyn Rihanna Fenty นั่นเองค่ะ เธอเกิดเมื่อวันที่ 20 กุมภาพันธ์ ปี 1988 ที่เซนต์ไมเคิลประเทศบาเบโดส เป็นเกาะที่ตั้งอยู่ทางตะวันออกเฉียงเหนือของเวเนซุเอลา แต่หลายคนอาจคิดว่า Rihanna เป็นชาวอเมริกันนะคะ แต่ว่าความจริงแล้วเธอมีสัญชาติเป็นชาวบาเบโดสนั่นเองค่ะ โดยเธอนะคะเกิดและเติบโตที่นั่นจนถึงอายุ 16 ปี แล้วจึงย้ายไปอยู่ที่ซานดิเอโก แคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกา เพื่อมาทำอาชีพนักร้องตามความฝันของเธอนั่นเองค่ะ 2. การฟ้องร้อง วัยรุ่นหลายๆ คนอาจจะรู้จักแบรนด์ Topshop กันดีนะคะ ที่เน้นขายสินค้าเสื้อผ้าฟาสต์แฟชั่นต่างๆ แต่ว่ามันกลับทำให้ Rihanna เนี่ยไม่ปลื้มอย่างแรง จนถึงขั้นฟ้องร้องแบรนด์นี้จนเป็นคดีความในปี 2013 เพราะว่าแบรนด์นี้เนี่ยใช้ภาพหน้าของ Rihanna นะคะสกรีนไปกับเสื้อยืด โดยไม่เคยขออนุญาตเธอมาก่อนนั่นเองค่ะ เพราะเมื่อเรื่องไปถึงศาลนะคะ ก็ตัดสินว่าแบรนด์เนี่ยมีความผิดจริงทำให้เธอนะคะชนะคดีความ เพราะว่าสินค้านี้มันอาจทำให้คนเข้าใจผิดได้ว่า Rihanna เนี่ยเป็นผู้สั่งทำและได้ผลประโยชน์ทางการค้าครั้งนี้ แต่ว่าในปี 2017 นะคะ จนถึงปัจจุบันเนี่ย Rihanna ก็ได้เปิดแบรนด์สินค้าเป็นของตัวเองแล้วค่ะ อย่าง Fentybeauty หรือว่า Fentyskin และอย่างล่าสุดอย่าง Savage X Fenty นะคะ ที่เธอเนี่ยออกคอลเลกชันใหม่บ่อยๆ แต่ไม่ยอมออกอัลบั้มใหม่สักที แฟนคลับของเธอเนี่ยก็เลยเรียกเธอว่าแม่ค้านั่นเองค่ะ เรื่องที่ 3 ประสบการณ์ปราบผี ในอดีตนะคะ Rihanna เนี่ยโตมาในชุมชนที่ค่อนข้างเคร่งเรื่องศาสนาและความเชื่อมาก เธอจึงมักเคยเจอประสบการณ์ปราบผีหรือว่าไล่ผีอยู่บ่อยครั้ง ครั้งหนึ่งนะคะ ในรายการสัมภาษณ์ Kiss FM เธอได้เล่าเกี่ยวกับประสบการณ์ในอดีตว่า ตอนเด็กๆเนี่ยเมื่อเธอไปโบสถ์มักจะเจอคนที่กรีดร้องโหยหวนออกมาเสียงดังมากเหมือนผีเข้า โดยคนอื่นๆนะคะ ก็จะมาล้อมรอบและสวดมนต์เพื่อไล่ผีเล่าตอนนี้อาจฟังดูเหมือนตลกนะคะ แต่ว่าเหตุการณ์ตอนนั้นเนี่ยมันทำให้เธอรู้สึกขนหัวลุกมากๆเลย และการที่เธอเคยเจอเหตุการณ์ปราบผีมาเยอะนะคะ จึงทำให้เธอเชื่อเรื่องผีมากๆเลย ครั้งหนึ่งเธอเคยปฏิเสธที่จะไม่พักในโรงแรมชาโทมาเมนโฮเทล เพราะเธอเชื่อว่าโรงแรมนี้มีผีสิงอยู่ ซึ่งจริงๆนะคะ โรงแรมนี้เคยเป็นสถานที่เสียชีวิตของจอห์นเบลูซี่เมื่อปี 1982 ด้วยค่ะ 4. สิ่งที่เคยทำตอนเด็ก นอกจากเธอนะคะจะชอบร้องเพลงตั้งแต่ตอนที่เธอเป็นเด็กแล้ว อีกสิ่งหนึ่งที่เธอชอบทำเหมือนกันก็คือการเป็นทหารค่ะ ตอนช่วงวัยรุ่นนะคะ Rihanna เนี่ยเคยเป็นนักเรียนนายร้อยในโครงการทหารสำรองมาก่อน ซึ่งเรานะคะก็จะเคยเห็นอยู่หลายครั้งที่เธอมักแต่งชุดลายพรางหรือว่าชุดแฟชั่นลายทหารเรือนั่นเองค่ะ 5. วันหยุดแห่งชาติ อย่างที่กล่าวไปแล้วนะคะว่าเธอเนี่ยเป็นชาวบาเบโดส ซึ่งจะมีเทศกาลประจำปีที่จัดขบวนพาเหรดเฉลิมฉลองกัน ซึ่งทางประเทศนะคะก็จะเชิญ Rihanna มาทุกปีจนกลายเป็นสัญลักษณ์ประจำงานไปเลย อีกทั้งเธอยังเป็นที่นิยมชื่นชอบของชาวบาเบโดสเป็นอย่างมากนะคะ ถึงขนาดที่มีวันหยุดแห่งชาติเป็นของตัวเองว่า Rihanna Day อีกด้วยค่ะ ซึ่งจะตรงกับวันเกิดของเธอ และทางประเทศเนี่ยยังยกตำแหน่ง Ambassador for Culture and Youth of Barbados ให้กับเธออีกด้วย อีกทั้งเธอนะคะยังแสดงคอนเสิร์ตฟรีให้กับเฉพาะชาวบาเบโดสเท่านั้นด้วยค่ะ 6. เพื่อนเจ้าสาว หลายๆคนนะคะคงทราบกันดีว่า Rihanna กับเคที่เพอร์รี่นั้นเป็นเพื่อนกัน ทั้งคู่เนี่ยเริ่มสนิทกันเพราะตอนที่เคที่เข้าไปทัก Rihanna ว่าฉันชอบกระเป๋าวาเลนติโนของเธอมากๆ Rihanna จึงส่งกระเป๋าวาเลนติโนรุ่นเดียวกันไปให้เคที่เพอร์รี่เป็นของขวัญวันวาเลนไทน์ ซึ่งเคที่นะคะก็ยังเชิญให้ Rihanna มาเป็นเพื่อนเจ้าสาวสมัยตอนที่เคที่เคยแต่งงานกับรัสเซลในปี 2010 ด้วย แต่ว่าสุดท้ายนะคะ เธอก็ไม่ได้ไปนะคะ เพราะว่าเธอเนี่ยไม่สามารถบินไปงานแต่งที่อินเดียได้ ซึ่งตอนนี้นะคะถึงแม้ว่าทั้งคู่จะห่างๆกันแล้ว แต่ว่าทั้งคู่เนี่ยก็ยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันอยู่ค่ะ 7. เวทีนางงาม ปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าเธอเนี่ยเป็นผู้หญิงที่มีหน้าตาสวยธรรมชาติมากๆ ย้อนกลับไปตอนที่เธออายุ 15 นะคะ เธอเคยประกวดเวทีนางงามด้วย ส่วนตัวเธอนะคะไม่ได้อยากจะลงประกวด แต่ว่าเพื่อนๆเนี่ยเชียร์ให้เธอลงจนได้ โดยเธอนะคะได้ร้องเพลง Hero ของ Mariah Carey ในรอบความสามารถพิเศษ จนสามารถคว้ารางวัล Miss Combermere of Combermere High School มาได้นั่นเองค่ะ 8. เกือบได้เป็น Girl Group ตอนอายุ 16 นะคะ เธอได้พบกับโปรดิวเซอร์อีแวน โรเจอร์ตอนที่มาเที่ยวพักผ่อนที่บาเบโดส เขาเห็นเสน่ห์ในตัวของเธอนะคะ จึงเรียกเธอมาออดิชั่น ซึ่งเธอเนี่ยก็มากับเพื่อนอีก 2 คนมาออดิชั่นเป็น Girl Group ค่ะ โดยโปรดิวเซอร์นะคะบอกว่าตอนที่เธอเห็น Rihanna มาออดิชั่นครั้งแรก เขาทึ่งกับความสามารถของเธอมาก จนไม่ทันได้สังเกตเพื่อนอีก 2 คนที่มาด้วยเลย เขาจึงขอนะคะให้ Rihanna คนเดียวได้มีโอกาสเซ็นสัญญากับค่ายเพลงของเขาค่ะ 9. เรียนไม่จบ อย่างที่บอกไปนะคะว่าเธอเนี่ยได้เซ็นสัญญาเป็นศิลปินตั้งแต่อายุ 16 ปี ทำให้เธอต้องออกจากโรงเรียนเพื่อย้ายไปอยู่อเมริกาเพื่อเป็นนักร้อง โดยเธอเนี่ยเคยเปิดใจว่าถึงแม้เธอจะไม่ค่อยชอบโรงเรียนเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าเธอเนี่ยยังอยากที่จะกลับไปเรียนให้จบอยู่ โดยเธอยังบอกอีกด้วยว่าถ้าเป็นไปได้เธออยากจะต่อมหาวิทยาลัยสาขาจิตวิทยาค่ะ 10. วิธีทำให้หายตื่นเต้น หลายคนอาจคิดว่าระดับ Rihanna แล้วนะคะ ขึ้นโชว์เวทีแต่ละครั้งเนี่ยคงไม่มีอาการตื่นเต้นแน่ๆเลย แต่ความเป็นจริงแล้วเธอบอกว่าก่อนขึ้นแสดงทุกครั้งนะคะขาเธอจะสั่น ส่วนวิธีการที่เธอทำประจำเพื่อให้หายตื่นเต้นอันดับแรกนะคะ เธอจะอมยาแก้เจ็บคอและวอร์มเสียงก่อนทุกครั้ง ต่อมาที่ขาดไม่ได้เลย คือถ้าเธอไม่ดื่มวอดก้าเนี่ยก็จะดื่มเตกิล่าแก้วหนึ่งก่อนขึ้นแสดงโชว์ทุกครั้งเพื่อแก้อาการตื่นเต้นค่ะ ซึ่งมันก็ work ทุกครั้งนะคะ 11. ประกันขา ใช่แล้วค่ะ เธอนะคะมีประกันขาทั้งสองข้างมูลค่า 1 ล้านเหรียญดอลลาร์ เหตุมาจากตอนปี 2007 นะคะ จากนิตยสาร Gillette เนี่ยได้ให้รางวัลคนดังขาสวยในสาขา Celebrity Legs of Goddess ให้กับ Rihanna ดังนั้น Gillette นะคะจึงทำประกันขาให้เธอในมูลค่า 1 ล้านเหรียญดอลลาร์ แต่ตัว Rihanna เองกลับคิดว่ามันสิ้นเปลืองเกินเหตุ และเธอก็ไม่ได้คิดว่าขาของเธอเลิศเลอขนาดนั้นด้วยค่ะ 12 รอยสัก ตอนนี้นะคะ Rihanna เนี่ยมีรอยสักมากกว่า 25 รอยสักแล้ว แต่ว่ารอยสักหนึ่งที่ทุกคนน่าจะเคยเห็นบ่อยนะคะ ก็คือรอยสักตรงคอด้านซ้ายของเธอนั่นเองค่ะ เป็นภาษาฝรั่งเศสมี 2 คำ ซึ่งแปลว่ากบฏกับดอกไม้นั่นเองค่ะ 13 ภาพยนตร์และซีรีส์ จากตัวละครแมเรียนเครนจากภาพยนตร์ฮอลลีวูดในตำนานอย่างเรื่องไซโคปี 1960 นะคะ ถูกมารีเมคเป็นซีรีส์เรื่อง Bates Motel ซึ่งได้ Rihanna มารับบทเป็นแมเรียนเครนอีกด้วยในซีซั่นสุดท้ายของเรื่องค่ะ นอกจากนี้เธอยังได้รับแสดงภาพยนตร์รีเมคเวอร์ชันผู้หญิงด้วย ตัวอย่างเช่นเรื่อง Ocean's 8 ในปี 2018 และก็ยังมีเรื่องอื่นๆอีกนะคะ อย่างเช่น เรื่อง Valerian and the City of a Thousand Planets ในปี 2017 และเรื่อง The Battleship ในปี 2012 นั่นเองค่ะ 14 อาการปวดหัว ตอนเธออายุ 8 ขวบนะคะ เธอเริ่มมีอาการปวดหัวอย่างรุนแรง ซึ่งมันประจวบเหมาะกับตอนที่พ่อแม่ของเธอมีปัญหากันด้วยค่ะ มันเลยยิ่งทำให้อาการปวดหัวของเธอรุนแรงกว่าเดิม ครอบครัวก็พาเธอไปหาหมอทำ CT สแกนหลายครั้งนะคะ แต่ก็ไม่พบอะไร ซึ่งเธอนะคะเลยเชื่อว่ามันน่าจะมีอะไรผิดปกติเกี่ยวกับร่างกายของเธอ แต่พอเมื่ออายุ 14 ปีอาการเหล่านี้ก็หายไปโดยสิ้นเชิง ซึ่งมันก็บังเอิญไปประจวบกับตอนที่พ่อแม่ของเธอหย่ากันเรียบร้อยพอดี จึงไม่แน่ใจว่าสรุปแล้วอาการปวดหัวตอนเด็กๆของเธอนั้นมาจากปัจจัยไหนกันแน่ค่ะ 15 ปฏิเสธนิตยสาร Playboy Rihanna นะคะถูกจัดอันดับให้เป็นผู้หญิงที่เซ็กซี่ ทั้งในท็อป100ของ FHM และใน Maxim นั่นเองค่ะ ยิ่งไปกว่านั้นในปี 2011 นิตยสาร Esquire นะคะยังจัดรางวัลให้เธอเป็นผู้หญิงที่เซ็กซี่ที่สุดในโลก ทำให้นิตยสารที่ขายภาพนูดเป็นหลักอย่างนิตยสาร Playboy นะคะ ติดต่อมาขอ Rihanna ให้ขึ้นปกหลายครั้งมาก แต่ว่าเธอเนี่ยก็ปฏิเสธไปทุกครั้งเลย โดยให้เหตุผลว่าถึงแม้ว่าเธอจะชอบแต่งตัวเซ็กซี่ แต่ก็ไม่ได้แปลว่าเธออยากจะแก้ผ้าขึ้นปกนิตยสารนั่นเองค่ะ 16 งานการกุศล เมื่อเธอนะคะได้เงินมาเธอก็ไม่เคยลืมที่จะแบ่งกลับไปให้สังคมนะคะ Rihanna เนี่ยก่อตั้งหลายมูลนิธิมากเพื่อช่วยเหลือคนอื่น และมักจะเป็นสปอนเซอร์สนับสนุนงานการกุศลต่างๆด้วย ย้อนกลับไปเมื่อปี 2012 เธอยังได้ก่อตั้งมูลนิธิ Clara Lionel Foundation เพื่อช่วยเหลือชุมชนยากจนทั่วโลกด้วยค่ะ และก็มากับเรื่องสุดท้ายกันแล้วนะคะ กับเรื่องที่ 17 ก็คือเพลง Umbrella ที่ถือว่าเป็นเพลงประจำตัวของเธอ เพราะว่าไม่ว่าใครก็สามารถร้องตามได้แน่นอน แม้แต่ Entertainment Weekly ก็ยังจัดอันดับให้เป็นเพลงอันดับ 1 ใน 10 เพลง Best Single of 2007 จนเรียกได้ว่าเมื่อเห็นร่มเมื่อไหร่เนี่ยก็จะนึกถึงเพลง Umbrella โดยอัตโนมัติเลย จนแฟนคลับของเธอนะคะ มักชอบพกร่มมาเป็น prop ในการดูคอนเสิร์ตของเธอเป็นอย่างมาก จนทำให้ Rihanna เนี่ยออกมาประกาศแบนห้ามนำร่มเข้ามาในคอนเสิร์ตเลยทีเดียว เพราะว่ามันอาจจะทิ่มโดนคนอื่นจนเป็นอันตรายได้ค่ะ แล้วก็จบกันไปที่เรียบร้อยแล้ว เป็นยังไงกันบ้างคะกับ 17 เรื่องราวที่คุณอาจจะยังไม่เคยรู้กับ Rihanna มาก่อน มีเรื่องราวที่เพื่อนๆชอบและสนใจกันบ้างหรือเปล่าคะ และถ้าหากมีข้อมูลผิดพลาดหรือออกเสียงผิดเพี้ยนประการใดไปทาง TOOK YOUR Time ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย และถ้าหากคลิปต่อไปเพื่อนๆอยากให้พวกเราทำเกี่ยวกับอะไรอีกก็สามารถทิ้งคอมเมนต์บอกกันไว้ได้เลย จะตามอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนค่ะ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับ TOOK YOUR Time ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เพื่อนๆสนใจ และถ้าเพื่อนๆมีคำแนะนำติชม หรืออยากให้ทำคลิปอะไรอีกก็สามารถทิ้งคอมเมนต์บอกไว้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ TOOK YOUR Time ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณค่ะ